ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นโมเดลของพวกเรานะคะ มีชื่อว่าเมี่ยงคำค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีเขียว สีเขียวเนี่ยจะใช้เป็นดินน้ำมันปั้นไว้นะคะ แล้วก็จะเป็นอ่า ใบไม้ปลอมค่ะ แล้วก็จะมีถั่วเราใช้เป็นก้อนหินเล็กๆค่ะ แล้วก็จะมีเป็นน้ำจิ้มของเมี่ยงคำค่ะ เราจะใช้เป็นสลามค่ะ
ก่อนอื่นเรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ แล้วปั้นดินน้ำมันเป็นสามก้อน สอง ไม้เสียบลูกชิ้น สาม ถ้วยขนาดเล็ก สี่ ใบไม้ปลอม ห้า ก้อนหิน หก จาน เจ็ด สลาม และนี่คืออุปกรณ์ของเราทั้งหมดค่ะ หลังจากได้เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกปั้นดินน้ำมันเป็นวงรีขนาดนี้เป็นสามลูก ขั้นตอนที่สองนำไม้เสียบลูกชิ้นที่ได้เตรียมไว้มาเสียบกับดินน้ำมันที่ปั้นไว้ ขั้นตอนที่สามเราจะเอาใบไม้ปลอมมาทับบนดินน้ำมันให้เป็นลวดลาย ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ ขั้นตอนที่สี่เราจะนำสลามใส่ลงไปในถ้วย เพื่อทำเป็นน้ำจิ้มเมี่ยงคำ ขั้นตอนที่ห้าเราก็จะมาจัดจานกันเลยค่ะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ